อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน พระขุนแผนหนุมานแสนล้าน จัดสร้างโดยทัพฟ้า กองบิน1 ฮ.2031 จังหวัดนครราชสีมานะครับ ออกในนามของ พระอาจารย์ธรรมดล วัดหนองปรือ จังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นนี้อธิษฐานจิตปลุกเสก3เกจินะครับ ก็จะมี หลวงปู่วน คุเนสโร แล้วก็มีพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย แล้วก็ปลุกเสกล่าสุดวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นะครับ ณ ธรรมอุทยาน อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ในหนึ่งลังเขาจะมีลุ้นอยู่ทั้งหมด 10 เนื้อนะครับ ได้แจกทานมา1องค์ สำหรับแจกทานผมจะให้คนที่บูชา จำนวน 10 ลุ้นนะครับ ท่านแรกนะครับ ใครที่บูชา 10 ลุ้นท่านแรกนะครับ ได้ ไป 1 องค์นะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้เขาไม่มีแถม ยกลังไม่มีอะไรมานะครับ จะได้แค่ท่านเดียวนะครับ ได้องค์แถมมาแค่1องค์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อค้าเนื้อกันเลย ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่น1รุ่นประวัติศาสตร์ของกองบิน1เลยนะครับ รุ่นนี้ จะสร้างรุ่นแรกนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์เลย จัดสร้างในนามของกองบิน1นะครับ ฮ.2031 แต่ออกในนามของวัดหนองปรือนะครับ ของพระอาจารย์ธรรมดล ปลุกเสกหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับ เขาไม่มีแถมยกลังไม่มีอะไรมานะครับ แต่ในหนึ่งลังน่ะจะมีการลุ้นทั้งหมด 10 เนื้อ เดี๋ยวเราจะเทเพื่อคละกันเลยนะครับ เราเปิดให้บูชานะครับ ลุ้นละ 250 บาท ถ้าใครบูชา 3 ลุ้น คิด 700 บาท ถ้าเอา 5 ลุ้น คิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มนะ ใครเอา 5 ลุ้นก็เก็บปลายทาง 1,000 บาทถ้วน ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแถมนะ เพราะว่า ทางผู้สร้างเขาไม่ได้แถมอะไรมานะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเปิดให้ชมเป็นตัวอย่าง1ลุ้นนะครับ ในจำนวน10เนื้อเนี่ยเราจะได้ตัวอย่างชม เนื้อไหนนะครับ มาลุ้นกัน เอา องค์นี้แล้วกันนะครับ มาลุ้นดูว่าเราจะได้ ตัวอย่างเป็นเนื้ออะไรนะครับ เลข9เดี๋ยวขอดูใบรายการแป๊บนะครับ ออกสีเหลือง เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นคลุกจีวรนะครับ รายการที่9เนื้อว่านผงขมิ้นคลุกจีวร เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดชัดๆตอนท้ายคลิปนะ เดี๋ยวผมไปติดเบอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเบอร์นะครับ เราติดเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่หมายเลข1จนถึง100ลูกค้าท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้ผมก็จะจัดส่งให้ตามเบอร์ที่เลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็จะไม่ค่อยเลือกเบอร์กัน ผมก็จะจับสุ่มให้เลยนะครับ1ถึง100 เบอร์ที่100นี่เรา แกะสุ่มมาแล้ว เป็นตัวอย่างนะครับเบอร์100เนี่ย นอกนั้นยังไม่ได้แกะ ติดเบอร์ตามนี้นะครับ1ถึง100เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่เราสุ่มมา1ตัวอย่างนะครับ กล่องนะจะเป็นกล่องทึบสีแดงแบบนี้นะครับ ที่หน้ากล่องจะเขียนว่าขุนแผนหนุมานแสนล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แม่ตาธิฐานจิต วัดหนองปรือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่เวินคุเนสโล หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย พระอาจารย์ธรรมดล กิตติปัญโย 2568 หน้ากล่องจะเขียนไว้แบบนี้ พอเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยเขาจะมีบอกเป็นรายการอยู่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่9 รายการที่9ก็จะเป็น เนื้อว่านผงขมิ้นคลุกจีวร ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อว่าน ผงขมิ้นคลุกจีวร จะออกโทนสีเหลืองแบบนี้ สวยงามมาก ด้านล่างก็จะมีกุมารเงินกุมารทองอยู่นะครับ ด้านล่าง ตรงกลางก็เป็นรูปของพระขุนแผน ประทับอยู่ในซุ้ม สวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ตรงกลางก็จะมีเป็นหนุมาน มีอยู่4กร ถืออาวุธครบมือเลยนะครับ หนุมาน4มือ หรือว่า4กร ถืออาวุธครบเลย รายละเอียดในชัดเจนคมชัดมากนะครับ สวยงามมาก ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ ด้านล่างก็จะมีชื่อหลวงพ่อธรรมดลกิติปัญโย สร้างโดย ทัพฟ้านะครับ กองบิน1 ฮ.2031 เวลาออกเขาออกในนามของวัดนะครับ ออกในนามของวัดหนองปรือ ปลุกเสก หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับ ขุนแผนหลังหนุมาน สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ทำในรูปแบบดั้งเดิมเลยสไตล์คลาสสิกนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะทำเป็นแบบสายลุ้งมีตะกรุดมีอะไรกันแบบนี้นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆ อันนี้จะเป็นแบบลักษณะดั้งเดิมเลย ด้านข้าง ใต้ฐาน มีโค้ดสอสลาลอลิงนะครับ ย่อมาจากหลวงปู่ศิลา แล้วก็มีเลขโค้ดไทยนะครับ กำกับอยู่ เลขโค้ด แบบนี้นะครับ ใต้ฐาน สวยงามแบบนี้ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านผ้าบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ